สวัสดีครับ ผมอาร์ตจิตรกรนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Emperor YouTube Channel รถบ้านฉัตรชัยนะครับ แล้ววันนี้นะครับ ว้าว เราอยู่กับรถอะไรเอ่ยนะครับซุปเปอร์แบบความแรงกันนะเจ้าคันนี้นะครับ คันนี้นะครับคือ Toyota Hilux นะครับ Revo สองจุดแปด G นะครับ เครื่องดีเซลนะครับ มาพร้อมการขับขี่ที่เป็น four wheel drive นะครับ นี่ครับ เขียนไว้เลยครับ สี่คูณสี่ นะครับ รับรองว่าคันนี้ตอบโจทย์นะครับสำหรับสายซิ่งสายสปอร์ต เพราะคันนี้แต่งเต็มครับ ช่วงล่างครับ เปลี่ยนโช้คครับ แม็กครับ เปลี่ยนครับผม แม้แต่ท่อนะครับ ยังใช้ท่อที่เป็นแบรนด์ดังอย่าง เอช เค เอส นะครับ รับรองว่าคันนี้ใครได้ไปคือคุ้มจริงๆนะครับ คุ้มทั้งราคา คุ้มทั้งการใช้งานนะครับ ต้องคันนี้ครับ Toyota Hilux Revo สองจุดแปด G นะครับ ทุกคนคงจะอดใจไม่ไหวกันแล้วนะครับ เดี๋ยวอาร์ตจะพาทุกคนไปดู detail นะครับ รายละเอียดภายในรถกันครับผมตอนนี้นะครับ เราก็อยู่กันในรถ Toyota Hilux นะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปดูกันที่ขอบประตูกันก่อนเลยนะครับ ขอบประตูคันนี้นะครับ บอกเลยว่าสวยงามมากและเท่มากๆนะครับ ในส่วนของโครเมียมนะครับที่เป็นพลาสติกนะครับ โครเมียมตรงนี้นะครับ และนี่ก็เป็นพลาสติกนะครับ สีเทานะครับ ค่อนข้างจะสวยงามมากนะครับ ตัดด้วยสีดำที่เป็นหนังตรงนี้นะครับมันเป็นลายหนังหมดเลยนะ ต่อให้เป็นพลาสติกแต่มันคือลายหนัง แต่ตรงนี้ครับ เป็นหนังนะครับหุ้มพลาสติกนะครับโหสวยมาก สวยจริงๆนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเงาครับ เป็นดำเงานะครับ ประกอบด้วยตัวที่กดนะครับ เป็นดำด้านนะครับ ให้ความสปอร์ตสุดๆคำว่าสุดคือคันนี้จริงๆนะครับ คันนี้นะครับมีลำโพงนะครับ ระหว่างประตูด้วยนะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับโอเค ประตูนะครับเป็นไฟฟ้านะครับ control ตรงนี้นะครับ กดปิดเปิดได้หมดครับดูครับ ไม่ว่าจะเป็นอันไหนก็แล้วแต่นะครับ สามารถเปิดปิดได้หมดนะครับ L นะครับ กดทีหนึ่งนะครับหูกระจกก็จะเข้ามานะครับอ่ะเราไปดูในส่วนของเรือนไมล์กันบ้างดีกว่าครับ ก่อนจะไปเรือนไมล์นะครับ นี่ครับกุญแจครับเท่มากกุญแจนะครับ หุ้มด้วย Kevlar นะครับ น่าจะเป็น Kevlar แท้นะ เท่าที่ผมจับดูนะครับ แล้วก็มองนะครับ ครับคันนี้นะครับค่อนข้างจะหล่อมากๆ กุญแจยังเท่นะครับโหใหญ่มากครับเต็มมือนะครับกุญแจครับแล้วก็วางไว้ข้างๆนะครับ เหมือนเคยครับ คันนี้นะครับเป็น start stop นะครับหรือเป็น engine start นะครับโอเค เวลาที่เรา start นะครับเราเหยียบเบรกก่อนนะครับ แล้วก็กดปุ่มนะครับ นี่ครับเสียงรถครับ
Okay.
ได้ยินเสียงไหมเอ่ยโคตรหล่อครับ เสียงก็หล่อรถก็เท่ไม่รู้จะเท่ยังไงนะครับคันนี้อ่ะเราไปดูในส่วนของเรือนไมล์ดีกว่าครับโอเค ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ไมล์ซ้ายอย่างที่เคยบอกนะครับ เป็นไมล์วัดรอบนะครับ เกี่ยวกับรอบคันเร่งนะครับ ส่วนไมล์ขวานะครับ เป็นไมล์เกจทั้งสองอันนั่นแหละ แต่ที่มันดูสวยดูเหมือนดิจิตอลนะครับ เพราะเขามีไฟนะครับที่อยู่ข้างหลังนะครับ ตัวเลขนะครับทำให้มีความสปอร์ตขึ้นนะครับ ให้ดูเท่ดูเป็นดิจิตอลดูล้ำนะครับ มากขึ้นนะครับ ในตัวของไมค์นะครับทางขวาคือไมค์วัดความเร็วนะครับก็จะเป็นไมค์วัดรอบความเร็วเนี่ยครับเหยียบคันเร่งนะครับก็จะเห็นได้ว่าตัวตัวไมค์ทางขวาก็จะขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ผมเข้าเกียร์ P มันก็คงไม่ขึ้นนะครับมาดูในส่วนที่เป็นดิจิตอลนะครับส่วนที่เป็นดิจิตอลนะครับในโซนตรงกลางครับก็จะเขียนได้ว่าภายนอกรถนะครับตอนนี้อุณหภูมิ สามสิบ องศานะครับต่อไปครับในตรงกลางครับก็จะบอกตลอดนะครับว่ารถคันนี้นะครับเปิดประตูปิดประตูอยู่หรือเปล่านะครับจะเห็นได้ว่าประตูทางขวามันเปิดอยู่นะครับโอเคไปถึงจุดที่สำคัญกันบ้างนะครับจุดที่สำคัญของคันนี้นะครับก็คือในตัวของไมล์นั่นเองนะครับคันนี้นะครับวิ่งไปทั้งหมดนะครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับซึ่งวิ่งโคตรน้อยนะครับ น้อยจริงๆนะครับสำหรับรถปี สองพันสิบแปด นะครับผมคือวิ่งน้อยมากๆนะครับคันนี้บอกเลยว่าราคานะครับลดจากอันเก่าต้องบอกว่าหลายแสนนะครับลดจากราคาเก่าหลายแสนมากจากป้ายแดงนะ โหคุณได้คันนี้ไปผมบอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะคุ้มคุ้มและคุ้มและคุ้มอีกนะครับคันนี้โอเคไปดูในส่วนของพวงมาลัยกันบ้างนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction นะครับซ้ายกับขวานะครับสามารถปรับมัลติมีเดียต่างๆได้นะครับทางซ้ายมือนะครับแค่หน้าจอเราสามารถ control ได้ตรงนี้นะครับเปิดปิดนะครับลดเสียงครับโหมดปิดเสียงนะครับโหมดคำพูดนะครับได้หมดนะครับมีระบบ cruise control ให้ใช้มากมายนะครับโอเคและหลังพวงมาลัยคันนี้พิเศษนะครับก็มี Paddle Shift มาให้ด้วยนะครับนี่ครับลบกับบวกตรงนี้แหละครับนี่แหละครับคือ Paddle Shift นะครับเป็นเกียร์สปอร์ตนะครับไว้ใช้เพิ่มอัตราการเร่งความเร็วรถนะครับบางคนนะครับไม่ชอบนะครับเกียร์ที่อยู่ทางซ้ายมือแล้วปรับลบบวกครับโอเคแต่คันนี้มีให้ด้วยอีกอันหนึ่งนะครับ
Okay.
ครบวงจรจริงๆอย่างกับรถสปอร์ตนะครับพวงมาลัยนี้สามก้านนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูในคอนโซลกลางรถนะครับว่ามันมี option อะไรกันบ้างนะครับถ้าพร้อมกันแล้วมาดูเลยครับครับผมคันนี้นะครับในระบบคอนโซลแอร์นะครับเอาไปเลยครับสี่รูนะครับรูใหญ่ทางซ้ายและขวานะครับรูขนาดกลางนะครับจะอยู่ตรงกลางนะครับและจะเห็นได้ว่ามีไมค์ปรับเวลาได้ด้วยนะครับเป็นดิจิตอลนะครับตัวปรับเวลาครับไฟว่างครับอยู่ตรงกลางรถนะครับโอเคเราไปพูดในส่วนของมัลติมีเดียนะครับหรือว่าเครื่องเล่นดิจิตอลของเรานั่นเองนะครับเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม นะครับต่างๆคันนี้นะครับมาพร้อมวิทยุนะครับหกลำโพงนะครับหกจุดด้วยกันนะครับ เอ็ม พี สาม ดับเบิลยู เอ็ม เอ ครับ ดี วี ดี จอภาพแบบทัชสกรีนนะครับ ยู เอส บี นะครับช่องต่อ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ บลูทูธนะครับระบบเชื่อมโทรศัพท์อุปกรณ์อื่นๆนะครับและที่สำคัญนะครับ T-Connect ครับ Telematics นะครับโหคือจะครบไปไหนนะครับและสังเกตได้ว่าตรงนี้จะเขียนว่า passenger airbag นะครับผมตอนนี้นะครับมันยังขึ้น on นะครับก็ airbag คันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่ามีทั้งคู่หน้า ด้านข้างและพร้อมบริเวณเข่าคนขับนะครับและยังมีม่านนิรภัยอีกโอ้โหคือรถมันสูงอยู่แล้วชนก็ไม่อันตรายแต่ก็ปลอดภัยไปกว่าเดิมอีกอะคือแบบป้องกันเราสุดฤทธิ์นะครับเพราะเจ้าคันนี้ก็คือ สองพันแปดร้อย ซีซี รู้กันอยู่แล้วนะครับว่า Toyota Hilux Revo นะครับค่อนข้างจะแรงอยู่แล้วนะครับต่อไปนะครับไปดูในส่วนของ control ต่างๆตรงกลางนะครับปลั๊กชาร์จนะครับให้มาถึงสองอันนะครับโหคือคุ้มจริงๆนะครับสำหรับตัวปลั๊กชาร์จนะครับและหน้าจอคันนี้นะครับมี Navigator นะผมลืมบอกนะครับ ตัวกลางนะครับก็ปรับได้ครับ ในส่วนนี้ครับกันลื่นนะครับ ก็ขับเวลาที่ฝนตกดีกว่านะครับ อันนี้จะดีมากนะครับ บี เอ ซี นะครับก็เป็นโหมดที่ลงเขานะครับ เวลาที่เราลงเขารถคันนี้ค่อนข้างจะมีน้ำหนักมากนะครับ เนื่องจากเป็น โฟร์ wheel ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกระบะด้วยนะครับ ก็ตัวนี้ครับจะช่วยในการลงเขาได้ปลอดภัยโดยที่เราไม่ต้องดึงเบรกมือขึ้นและขับลงนะครับ อันนี้นะครับจะช่วยถนอมนะครับในส่วนของผ้าเบรกนะครับไม่ให้แบบว่าเสื่อมอายุเร็วเกินไปนะครับสองรูนี้ครับคือที่เก็บน้ำนะครับ ส่วนตรงนี้ที่ผมวางกุญแจครับเป็นที่เก็บของอันเล็กๆนะครับน่ารักน่ารักนะครับในส่วนต่อไปครับเป็นส่วนของเกียร์กันบ้างนะ ทุกคนน่าจะอยากรู้เรื่องนี้ที่สุดนะคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นเกียร์หก speed นะครับหรือเกียร์ เอ็ม อาร์ ไอ เอ็ม ที นั่นเองนะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับในส่วนของเกียร์นะครับ จะดูได้ว่านี่ครับเกียร์เกียร์ พี อาร์ เอ็น ดี นะครับแต่ Driving Mode นะครับไม่ได้มาแค่ Driving Mode ธรรมดานะครับเขายังพ่วงมาให้กับความแรงที่ต้องแรงกว่านี้นะครับก็คือเกียร์สปอร์ตนั่นเองนะครับโอเค ไปในส่วนของ Eco Mode นะครับคันนี้ก็มี Eco Mode นะครับรับรองว่าโอ้โห ขับทางไกลก็ไม่เปลืองขับทางใกล้ก็ไม่เปลืองนะครับผมมี พี ดับเบิลยู อาร์ นะครับ Power Mode นะครับเปิดโหมด โฟร์ Wheel Drive นั่นเองนะครับก็คือโหมดสี่นะขับสี่ก็คือโหแค่ขับสองก็แรงแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นขับสี่แล้วก็โอ้โหพุ่งพลาดเลยนะครับสำหรับเจ้า Power Mode คันนี้นะครับอ่ะไปดูในส่วนที่เก็บของกันบ้างครับที่เก็บของนะครับก็เห็นได้ว่านะครับมีตัว เอ ซี นะครับ สองสองศูนย์ วี นะครับเป็นตัวชาร์จแบตนะครับนี่ครับปลั๊กชาร์จนะครับมีให้ตรงนี้นะครับก็คือปลั๊กชาร์จเป็นปลั๊กแบบ standard บ้านบ้านเราเลยไม่ใช่ ยู เอส บี และไม่ใช่อะแดปเตอร์ชาร์จปลั๊กชาร์จบนรถนะครับเป็นปลั๊กครับที่เสียบกับตามบ้านเลยครับคือมีปลั๊กให้ด้วยนะครับตรงนี้คือโคตรอเนกประสงค์นะคันนี้ครับโอเคที่เก็บของนะครับลึกนะครับข้างล่างนะครับมีผ้ารองอยู่นะครับค่อนข้างจะดีเลยดูสะอาดมากครับครับผมในส่วนต่อไปนะครับอาจจะพาไปดูนะครับ detail ของเบาะภายในรถกันนะครับว่ามันสวยแค่ไหนนะครับมาดูกันเลยครับโอเคครับในส่วนของเบาะคันนี้นะครับเบาะคันนี้ครับเป็นเบาะสปอร์ตนะครับคุมโทนในรถนะครับเป็นเบาะดำนะครับเบาะหนังแท้นะครับ ค่อนข้างจะสวยมากๆนะครับในตัวของเบาะนะครับผมโอ้นี่แค่เบาะหน้าก็เท่ขนาดนี้ในส่วนข้างล่างนะครับเบาะของคนขับนะครับก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับแค่เฉพาะโซนคนขับเท่านั้นนะครับก็เห็นได้ว่าสามารถกดปรับอะไรได้ตรงนี้เลยนะครับเลื่อนอะไรได้ตรงนี้เลยครับหน้าหลังได้ตรงนี้เลยนะครับก็ครบวงจรนะครับสำหรับตัวนี้นะครับครับผมเบาะหลังคันนี้นะครับนั่งได้สามที่นั่งนะครับผมเอาแบบปลอดภัยคือสามคนแต่ผมว่ามันอัดได้อีกสี่คนนะครับเป็นสี่คนนะครับข้างหลังนะครับ ที่เสียบนะครับในตัวของ Safety Belt นะครับให้มาถึงสามอันนะครับก็มีเสียบตรงขวาสุดกลางนะครับแล้วก็ซ้ายนะครับรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับผมเข้าไปนั่งให้ดูนะครับอาร์ตนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับก็นั่งสบายมากครับดูครับเหลือแบบเหลือๆเลยครับและยังมาพร้อมแอร์ข้างหลังนะครับคือข้างหน้าก็ว่าเย็นแล้วนะครับข้างหลังยังเย็นอยู่อีกนะครับนี่ครับปรับระดับความแรงพัดลมตรงนี้นะครับหรือจะปิดไปเลยก็ได้นะครับส่วนต่อไปนะครับอยากจะพาทุกคนไปดูใน detail ห้องเครื่องกันบ้างนะครับมาดูห้องเครื่องคันนี้กันนะครับ นี่ครับเป็น ระบบเปิดของคันนี้เป็น automatic นะครับ ก็นะครับสมรรถนะเครื่องคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ สองจุดแปด นะครับหรือ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะครับคันนี้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ พี เอส นะครับ เครื่องยนต์ต่างๆนะครับดูนะครับ หนึ่ง จี ดี นะครับ เอฟ ที วี High นะครับ สี่สูบแถวเรียงนะครับดอน สิบหก วาล์วนะครับมี วี เอ็น Turbo ให้ด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับคันนี้มีอินเตอร์คูลครับอินเตอร์คูลเนี่ยมันสำคัญยังไงนะครับในเครื่องเทอร์โบนะครับหรือเครื่องขนาดนี้นะครับเครื่องยนต์จะร้อนเร็วมากๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับการที่เราขับทางไกลมากๆเครื่องยนต์อาจจะแบบไม่ไหวนะครับเพราะความร้อนจัดๆนะครับอินเตอร์คูลออกมาเนี่ยทำให้เครื่องยนต์มันเย็นนะครับเย็นเร็วขึ้นนะครับเหมือนอารมณ์หม้อน้ำนั่นแหละครับแต่นี่ใช้อินเตอร์คูลไปเลยนะครับค่อนข้างจะเย็นกว่าแน่นอนนะครับต่อไปนะครับมาดูในส่วนของน็อตกันบ้างนะครับน็อตคันนี้นะครับผมไม่ต้องดูไม่ต้องสืบก็ได้นะครับน็อตยังใหม่อยู่เลยนะครับเพราะว่ารถแค่ สามหมื่น กว่าโลเองนะครับก็นี่ครับน็อตดำนะครับไม่มีรอยไขนะครับน็อตยังดำเงาสวยงามนะครับแบตเตอรี่นะครับเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับเจ้าของเก่านะครับขับรถนะครับไปทำงานรับเหมาเฉยๆนะครับประวัติคันนี้นะครับก็แทบจะไม่ได้ใช้อะครับแทบไม่ได้ขนอะไรเลยพอรับเรารับมานะครับเราไม่ได้ไปเติมแต่งหรือซ่อมสีอะไรเลยนะครับเพราะว่ารถสภาพมันไม่มีตำหนิอยู่แล้วนะครับรถที่ดีครับขอบตรงนี้ครับต้องคมนะครับผมขอบตรงนี้ต้องคมนะครับยืนยันนะครับงัดเข้าได้นะครับเนี่ยคมครับ ทุกเม็ดอาร์ตนะครับดูได้ครับเรียงแถวสวยนะครับรับรองว่าไม่เคยผ่านการชนมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วคันนี้นะครับมาพร้อมกันสะบัดนะครับข้างหน้านะครับหรือโครงหน้านะครับนี่ครับดูได้ครับตัวนี้ครับจะยึดนะครับให้รถไม่ส่ายไม่สั่นนะครับผมรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับแต่งมาครบเครื่องเลยนะครับเจ้าของเก่านะครับแต่งเต็มจริงๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของไฟบ้างนะครับระบบจ่ายน้ำมันของคันนี้นะครับเป็นหัวฉีดนะครับ Direct Injection Common Rail นะครับหัวรับรองว่าคือพุ่งแน่นอนนะครับของ Common Rail เนี่ยแรงทุกตัวนะครับไฟหน้าคันนี้นะครับ เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับหรือแบบ แอล อี ดี นะครับรับรองว่าสว่างแน่นะครับและตรงนี้นะครับก็ยังเป็นไฟแบบไฮโดรเจนนะครับก็ค่อนข้างจะสวยงามมีไฟหรี่นะครับและส่วนด้านล่างสุดนะครับเป็นไฟตัดหมอกนะครับก็สามารถขับในที่มืดนะครับเวลาที่มองไม่เห็นพื้นล่างนะครับไฟตัดหมอกก็ช่วยได้เยอะนะครับมาดูชุดแต่งกันบ้างนะคันนี้นะครับมีทั้งลิ้นนะครับข้างๆนะครับรับรองว่าสวยงามมากชุดแต่งทุกอย่างนะมาจากโรงงานของ Hilux ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ได้ไปแปรเปลี่ยนอะไรเลยนะครับในส่วนของกระจังหน้าครับโคมดำนะครับโคตรเท่นะครับคือหล่อจัดเลยคันนี้คือหล่อมากๆนะครับ Hilux คันนี้นะฮะ โอเคไปดูในส่วนของขอบยางกันบ้างนะครับมาดูตรงนี้ครับหูขอบยางคันนี้นะครับไม่ใช่ขอบเดิมนะครับเป็นขอบใหม่นะครับ ทางเจ้าของเก่านะครับได้ทำการเปลี่ยนโช้คใหม่นะครับผมโช้คจะอยู่ข้างในครับ โช้คนะครับเป็นโช้คแต่งนะครับผมรับรองว่าเข้าโค้งนะครับซิ่งนะครับปลอดภัยแน่นอนไม่อ่อนไม่แข็งจนเกินไปครับคือดีจริงๆนะครับโช้คแต่งดีกว่าโช้คเดิมอยู่แล้วนะครับในส่วนของขอบแม็กนะครับเป็นขอบแม็กยี่สิบนะครับยางนะครับเป็นยางยังใหม่ดอกยางยังเหลือเต็มครับดูได้นะครับผมแม็กนะครับเป็นของ ที เอส T Space นะครับก็สวยงามนะครับหรือของ Hoff นั่นเองนะครับก็ค่อนข้างจะโหงามอ่ะเนาะในส่วนของขอบแม็กนะครับเป็นของ อาร์ พี จี นะค่อนข้างจะสวยเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ แม็กแข็งแรงจานเบรกนะครับหรือดิสเบรกนะครับไม่ได้ไปเปลี่ยนปั๊มไม่ได้เปลี่ยนนะครับดิสยังขาวยังสวยงามอยู่เลยนะครับไปดูในส่วนลิ้นข้างกันบ้างครับนี่ครับ ลิ้นข้างครับก็ไม่ได้ไปยุ่งนะครับเป็นของ Hilux แน่นอนนะครับสภาพนี้ต้องเป็นของ Hilux เท่านั้นนะครับสวยงามเหมือนเคยครับโอเคโอเคครับนี่ครับกระบะข้างหลังนะครับสำหรับเจ้าตัว Hilux คันนี้นะครับคือใหญ่จริงๆนะครับแข็งแรงทนทาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่องไปดูด้านล่างหน่อยครับผมโอ้โหอันนี้อยากให้ดูจริงๆนะครับโอ้ my god คันนี้คือแต่งช่วงล่างหมดนะครับผมเป็นของ Balance Arm นะครับก็ช่วยในการ control ในช่วงช่วงล่างกระบะให้ดีขึ้นนะครับผมและยังมีที่พิเศษกว่านั้นคือตัวนี้ครับแพงมากนะครับผมอันนี้แพงจริงนะครับหรือราคาของท่อคันนี้นะครับถ้าเป็นรถเล็ก standard อยู่แล้วนะครับ เอช เค เอส ของท่อพวก City นะครับก็จะอยู่ราคาอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งนะครับหมื่นหนึ่งเลยนะคันนี้อันเนี้ยแต่นี่เป็นท่อของกระบะนะครับเครื่อง สองจุดแปด คุณคิดว่าราคาเท่าไหร่ เอช เค เอส นะครับเป็นท่อแท้จากโรงงานนะครับมีมอกรับรองแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าท่อนี้ไม่ดังเกินเดซิเบลแน่นอนนะครับเสียงหล่อหล่อจริงๆครับเสียงนุ่มไม่ดังไม่ลั่นนะครับเท่นะครับ เอ เค เอส แล้วหุ้มด้วย Kevlar แท้นะครับ เป็นท่อเป็นท่อดังเลยนะครับโอเคครับเนี่ยอาจจะพาทุกคนนะครับไปดูในส่วนของคู่มือนะครับหรือเล่มทะเบียนนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยครับครับผมในคันนี้นะครับมีเล่มทะเบียนนะครับใบคู่มือจดทะเบียนครับรองรับจากกรมขนส่งทางบก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้ครับเราซื้อกับผู้ขายจริงนะครับและผู้ขายจริงก็มีตัวตนอยู่จริงนะครับรับรองว่าไม่มีการโอนลอยหรือสวมทะเบียนแน่นอนนะครับเตรียมอย่างเดียวครับจะซื้อรถกับเรานะครับเตรียมปากกามาเซ็นเป็นเจ้าของในเล่มทะเบียนนะครับผมผมสำหรับโปรโมชั่นนะครับใครนะครับที่ออกรถกับรถบ้านฉัตรชัยนะครับเอาไปเลยครับฟรีประกันภัยฟรีพรบนะครับฟรีเคลือบแก้วมูลค่าสูงถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับและยังมีฟรีดาวน์นะครับขั้นต่ำนะครับและผ่อนนานถึงเจ็ดสิบสองงวดนะครับฟรี door to door นะครับส่งถึงบ้านนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะครับเราไปส่งให้ถึงที่แน่นอนนะครับ และพิเศษที่สุดนะครับออกรถกับรถบ้านฉัตรชัยครับลุ้นรับครับสโคมดิเอ็มเพลอร์นะครับเจ้าเสือดำนะครับสโคมดิทิชนิก้าแบล็กนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับเป็นมอเตอร์ไซค์คลาสสิกที่สวยมากๆครับขึ้นอยู่ด้านล่างเลยนะครับโอเคสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาเช็คสต็อกรถของเรานะครับหรือดูรถต่างๆของเรานะครับอาจจะไม่ผ่านทางช่องทาง YouTube นะครับถ้าไม่สะดวกแล้วก็ทางเรามีเพจนะครับผมเพจนะครับรถบ้านฉัตรชัยนะครับรถมือสองคุณภาพดีต้องรถบ้านฉัตรชัยนะครับส่วนใครนะครับที่อยากจะ test คันนี้นะครับหรือจะ test drive รถมือสองต่างๆนะครับมาได้ที่โชว์รูมรถบ้านฉัตรชัยครับโชว์รูมเรานะครับเปิดให้บริการตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับหรือใครนะครับที่อยากจะโทรมาสอบถามนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง ครับ สี่หนึ่งสาม ครับ สี่สี่สี่หก นะครับผมจะมีพนักงานของโชว์รูมรถบ้านฉัตรชัยนะครับคอยให้ข้อมูลตอบปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟแนนซ์เรื่องดาวน์รถหรือเรื่องอะไรก็ตามนะครับทางเรายินดีให้บริการครับสำหรับวันนี้นะครับอาร์ตและ Emperor YouTube Channel รถบ้านฉัตรชัยนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครไม่อยากพลาดรถมือสองคุณภาพดีแบบนี้อีกนะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ